สวัสดีครับพี่น้อง ทักทายพี่ทักทายน้องนะครับเนาะกับบรรยากาศอยู่โรงงานครับพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคลิปครับพี่น้องบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อนะครับก็พามาเบิ่งแปลงผักครับ ฝนตกบ่ได้เฮ็ดงานครับพี่น้องหยุดงานหลายมื้อนี่ครับสวนผักเพิ่งปลูกแล้วก็สิโรยเม็ดทรายเห็นบ่ครับโรยเม็ดทรายครับพี่น้อง เป็นทรายที่เขาป้องกันหอยนะครับ เห็นบ่พี่น้อง มันมันเป็นตะข่ายอยู่นี่ครับ ตะข่ายนิดหน่อยบ่บ่ได้มือลอดเข้าไปนี่แหละเพิ่นสิเอาทรายห้อยสิป้องกันพวกบักหอยครับโลกนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง แล้วก็ฝั่งนี้ก็เสร็จเรียบร้อยคือกันครับโล่งนี้นะครับเฮ็ดพร้อมกันสองโล่งนี้นะครับเนาะเฮ็ดพร้อมกันครับ ก็เรียบร้อยครับ แล้วก็รอเบิ่งประมาณเดือนหนึ่งครับพี่น้อง มันก็จังสิเริ่มออกครับ เดือนหนึ่งจังสิเริ่มออก แล้วก็ทางนาพุ่นพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งอันที่มันใหญ่แล้วครับ อันที่มันใหญ่แล้ว อันที่เอ่อโล่งที่มานั่งลกหญ้าครับ ในคลิปก่อนพุ่นเนาะครับเนาะกะรู้สึกว่าเริ่มโอเคแล้วกำลังเริ่มใหญ่นี่พี่น้อง นี่ครับหนึ่งเหลือสองนี่ครับสองหมองสองฝั่งครับพุ่นนะพี่น้องเขียวปื้อเลยครับ งามแล้วบ่น่าเกินอาทิตย์หน้าครับน่าสิทำการตัดได้เนาะครับเนาะประมาณนั้นครับทางนี้ก็รู้สึกว่าโอเคคือกันเนาะครับเนาะปลูกไล่ๆเลี่ยกันครับสองฝั่งนี่ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้สิปลูกไล่ๆกันครับ แล้วก็แปลงพูนพี่น้องแปลงที่เห็นอยู่ทางหน้าพุ่นครับ แปลงที่เห็นอยู่ทางหน้าพุ่นกะมื้อนี้ก็สิได้เก็บหินแล้วครับ เก็บหินอยู่นำอ่าก่อนสิปลูกนะครับเนาะต้องเก็บหินเก็บหยังออกก่อน บ้านเพิ่นเฮ็ดดีดีพี่น้องเอ้ยอยู่ทางอันโปรตุเกสนี่หญ้าแม้แต่ตอนเดียวก็บ่ให้มี หินก้อนหนึ่งก็บ่ให้มีค่อยๆเก็บไปครับ นี่แหละครับ งานมื้อนี้ที่สิได้เฮ็ดครับเป็นโรงนี่ล่ะพุ่นพี่น้องยาวไปฮอดพูนล่ะครับ พี่ยาวไปพี่สุดพูนแล้วครับพุ่นมื้อนี้เราก็สิได้มาเก็บหิน เก็บหินก็เก็บคือจั่งคลิปก่อนๆที่ผมลงไปนั่นแหละครับพี่น้องย่างเก็บนำอยู่ตามแปลงครับ นี่พี่น้อง น้ำแปลงจังสิครับ พวกก้อนหินนี่ครับนี่ ย่างเก็บแบบนี้ครับแล้วก็เก็บ นี่ครับ เป็นพวกยางพวกหยังนี่ละเก็บ เอาใส่รถ แล้วก็จังเอาไปเทถิ่มครับพี่น้อง นี่ครับน้ำงาใหม่มื้อนี้ละ ก็มื้อนี้ก็สิเป็นงาน ซ้ำนี่ครับมื้อนี้ที่สิได้เก็บเนาะครับเนาะ คนไทยเฮาก็ สิมีอยู่สี่คนครับ มาเก็บมื้อนี้มาเบิดครับสี่คนเลยนะครับเนาะ กะ เป็นงานที่ โอเคครับพี่น้องบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยจักสิ เฮ็ดคลิปอีหยังเนาะครับเนาะเพราะว่ากะบ่ได้มาเฮ็ดงานครับอยู่ห้อง พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดเนาะครับเนาะหรือว่าอยากให้เฮ็ดคลิปอันใด ยามอยู่ห้องพักห้องหยังจั่งซี้เนาะครับเนาะ พี่น้องก็สามารถคอมเมนต์บอกนี่เด้อพี่น้องเด้อ สิได้มาอัปเดต สู่พี่สู่น้องเราฟังเนาะครับเนาะ การอยู่การกิน หรือว่าจั่งใดนั่นพี่น้องมักแบบใดก็ คอมเมนต์มาบอกแหน่เนาะครับเนาะก็สิได้ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ มื้อนี้งานของเราก็สิประมาณนี้ล่ะ เก็บหินในโรงนี่ มาพี่น้องเดี๋ยวสิพา พักจักหน่อยก่อนเนาะครับเนาะพักผ้าพักผ่อนก่อนนะครับ เดี๋ยว พู้นละลงงานหมดแล้วครับตอนนี้อยู่ในช่วงพักเที่ยงครับพี่น้อง พักเที่ยงครับเดี๋ยวตอนลงงานอีกเทื่อนึงก็เดี๋ยวค่อยมาเฮ็ดนำกันครับ เดี๋ยวสิย่างไปหาเบิ่งพี่ไทยก่อน คนไทยหมู่เพิ่นจักไปอยู่หม้องใดบุ อาจจะกินข้าวแล้วแล้วล่ะเพิ่นอาจสิพักผ่อนกันอยู่ เดี๋ยวสิพาย่างไปหาเพิ่นครับพี่น้อง ครับเราก็รอเฮ็ดงานครับตอนนี้พี่น้องเห็นแล้ว กำลังเตรียมตัวลงงานครับ นั่งอยู่ผู้หนึ่งครับ
หนาวหนาว
<laughs> อยู่มุมไผมุมมันครับ อีกคนหนึ่งพันได้มาอยู่ เก็บหินในโรงเรือนครับมื้อนี้งานง่ายๆ ฝนสิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น มืดตึ๊บเลยครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ ซุ่มไผซุ่มมันครับ จักหน่อยก็สิได้ลงเฮ็ดงานละ ผู้ใดสิมาก็นี่แหละครับงาน งานสวน ช่วงปลูกกะน่อนครับ เตรียมโรงเรือนปลูกผักกะน่อน ไปพี่น้องเดี๋ยวเตรียมลงงานครับ
Aquilo era o preço mais alto e o preço mais baixo.
ครับพี่น้อง
E então, diz assim o Lauro, Lauro Mendes para o
เก็บหินครับ
assim, uma, um aparelho de limpeza,
ก็มีแต่พี่ไทยแหละครับอยู่นำกัน
droga, não era qualquer coisa relacionada com a boca, estava assim, muito tempo. Uma senhora
ผู้เดียวคนไทยครับนี่นั่งอยู่หั่น
Ao concorrente que queria que ele
นั่นก็คนไทยครับนี่ก็คนไทยครับ อยู่นำกันเบิดเก็บหินพี่น้อง
A dica era para ele
งานเฮาก็สิประมาณนี้แหละครับมื้อนี้
aquela coisa relacionada com o
นั่งหัวขวนแล้ววันนี้
Eu também eu vi, se calhar o gajo também não. Mas eu desconfiei logo.
เว้านัวหัวม่วน
Que era relacionado com
หน้าที่ไผหน้าที่มันครับ
Ou com quem está, ou quem vai acompanhar,
งานสบายๆครับพี่น้องมื้อนี้
mais à vontade. Foi para o prémio e pus à primeira vista
คนโปรตุเกสก็หลายหลายพี่น้อง
de mais valor.
เจ็ดแปดคนหมดแล้วครับ
Prémio só que o preço superior.
เจ็ดแปดเก้าคนหมดละ
Quando ele vai a ver,
มื้อนี้เก็บหินมื้ออื่นตัด ครับพี่น้อง ของ หินที่เราเก็บมา
Para aqui,
อืม
Hã?
ฝนตกมื้อเช้าแดดออกบักแฮงเลยว่ะป๊าดโธ่
É, é.
เห็นบ่ หิน เก็บประมาณนี้แหละครับ
Cada uma melhor que outra. Agora, também muito, muito claro. Uma hora muito claro. Uma hora muito claro, só, só concorrente.
หิน
Era o que estava a trabalhar, não é? Era o que eu estava a
เก็บแล้วก็ถมไว้
coisa já dicas que ele dá. E nós estamos já juntados, nós estamos a perceber. Ah pá, para quem está lá, ou se estivesse lá terra também não. Lá com, com stress, caras, olha, só um lado, só está a ouvir.
ก้อนน้อยๆนี่เพิ่นสิบ่ค่อยให้เก็บดอกครับ ก้อนน้อยๆประมาณนี้สิบ่ให้เก็บ ก็สิเก็บแต่ก้อนใหญ่ๆก้อนใหญ่แบบนี้ครับนี่
Qual era o preço dele? E ele disse,
ก้อนใหญ่ๆจั่งซี้จั่งสิได้เก็บครับ
Dica relacionada com o preço, que era muito alto.
ก้อนน้อยๆก็บ่ได้เก็บ
E ele queria dizer que o preço, ele disse, você pesa muito, muito caraças, estás a ver? Queria dizer que ele.
ไปครับพี่น้องเก็บหินก่อนครับ ครับผู้หนึ่ง ครับพี่น้อง เก็บ ประมาณนี้ครับ เบิดมือเบิดเว้นนะครับ ทางผมกำลังปลูกกันอยู่พู้นพี่น้องเห็นบ่ครับ มีรถไถปลูกอยู่ครับ จั่งซี้ล่ะครับพี่น้องเบิดมือเบิดเว็นล่ะครับ เฮ็ด จั่งซี้จนว่าพู้นละห้าโมงพู้นล่ะครับ ครับต่างคนต่างเก็บเนาะครับเนาะ มีหน้าที่กันทุกคนครับ อันนี้ก็ ปลูกแล้วนะครับเด้อพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ครับเม็ดมันเขียวๆจั่งซี้น้อยๆนะครับนี่ คือปลูกแล้วครับนี่ครับ ใส่รถปลูกครับทางพู้นพี่น้อง ใส่รถปลูกครับ ก็เก็บจนว่าพู้นละพี่น้องสิห้าโมงพู้นละครับ สิได้เลิกงานเนาะครับเนาะเก็บจั่งซี้ล่ะ ก็ๆแกะๆคือความหมายของเพิ่น แปลงเกษตรอยู่นี่นะครับแปลงผักอยู่นี่เพิ่นสิบ่ให้เหลือเลยพี่น้อง พวกเศษนี่ครับนิดๆน้อยๆนี่ล่ะพี่น้องเห็นบ่ครับ เพิ่นสิบ่ให้มีเลยทั้งแปลงผัก เฮ็ดดีครับ นี่ นำจั่งซี้ เก็บครับ ครับ เก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับคนไทยเราพู้นทางพู้น เก็บไปเรื่อยๆนะครับ